คุณประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นะคะ สิงหาคม จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดวงรายสัปดาห์ให้คุณนะคะ ใช้วิจารณญาณเนาะ อ่า บางคนรู้สึกหดหู่ นะคะ รู้สึกหดหู่โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ที่ผ่านมาจะแบบมีปัญหาเรื่องเงินเนาะ เออ แต่ไม่เป็นไร สัปดาห์นี้คุณจะ คุณจะมีเงิน <laughs> คุณจะได้กำเงินค่ะ เออ เป็นกอบเป็นกำ คือจะเก็บเงินอยู่ หรือจะสามารถเคลียร์เรื่องเงินนะคะ เออ วางแผนเรื่องเงินได้เป็นอย่างดี ที่ผ่านมาเป็นช่วงรัดเข็มขัดนะ เป็นช่วงที่คุณจะ manage ได้ สัปดาห์นี้หลายคนนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นได้งานใหม่ ได้โอกาสที่ดีเข้ามาได้นะคะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ใหม่จะได้พบได้เจอคนถูกใจสำหรับคนที่โสด หรือคนที่ไม่โสด นะคะ ถ้าคุณไม่โสดก็มีโอกาสที่จะแบบเป็นไปได้ว่าได้แบบหันหน้าเข้าหาการปรับความเข้าใจหรือความสัมพันธ์เนี้ย มันมี something ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรา เจอความสมดุลของกันและกันได้ King of Pentacles นะคะ ถ้าคุณโสดคุณอาจจะได้เจอคนที่แบบจิตใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญอะไรสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ มาดูต่อไฮไลท์ของคุณในสัปดาห์นี้ ว้าว เก้าถ้วยค่ะ ความสุข นะคะ ความสุขความสมหวังนะคะ ได้ในสิ่งที่ปรารถนาแหละ มีความสุข แต่ว่าควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ หลายคนถ้าคุณแบบเหนื่อย ไม่สบาย เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีการฟื้นฟูพลังงานที่ดีมากขึ้นเนี่ย เห็นไหม ไม่สบายเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย จะเจอแพทย์ เจอได้ไหม ขอดูอีกหนึ่งใบ อ่ะ จะเจอคนที่มีความสามารถได้ แนะนำไปหาหมอนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าหลายคนเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการฟื้นฟู นะคะ พลังงานหรือว่า healing อะไรอย่างเงี้ยทำได้เช่นกันนะคะ บางคนอาจจะช่วงเวลานี้ในการเรียนรู้ นะคะ เรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วบางคนก็เข้าสู่การเตรียมตัวกับการเริ่มต้นใหม่ เออ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ไม่ว่าปัญหานี้จะเกิดจากอะไรก็ตาม หลายคนก็เจอแบบ การกระทำที่ไม่ดีของใครสักคนมา แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือ มาดูว่าความสุขของคุณมันคืออะไรคะ ในสัปดาห์นี้ ความสุขของคุณ King of Wands คืองานนะคะ งานกับใครสักคนที่ ที่แบบว่าอยู่ทางไกลแล้วมีการติดต่อมาหรือเดินทางมาหาอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ หลายคนก็เกี่ยวกับ เพื่อนหรือว่ามีข่าวดีจากทางไกลก็ได้ long distance นะคะ หรือบางคนมีความสุขได้ไปเฉลิมฉลองได้ไปงานปาร์ตี้ได้เดินทางไปท่องเที่ยว นะ แต่สิ่งที่สำคัญแบบ เรื่องที่แบบมันติดค้างในใจเราเราอาจจะ move on นะคะ ช่วงเวลานี้หลายคนอาจจะได้เจอใครสักคนผ่านการเดินทางหรือเพื่อนติดต่อให้เนาะ แต่สิ่งดีๆเนี่ยมันคือการงานบางคนมีโอกาสได้ไปดูงานต่างสถานที่ นะคะ หรือได้ มีแบบคำสั่งให้ต้องไปดูงานหรือว่าได้รับมอบหมายให้ย้ายอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องที่ดีก็มีนะคะ แต่มันมันเป็นรอยยิ้ม การงานจะเป็นที่น่าพึงพอใจละเออ เงินเป็นไง เงินอาจจะได้ความช่วยเหลือแบบลับๆ <laughs> นะคะ จากครอบครัวก็ได้เนาะจากครอบครัวก็ได้ สุขภาพระวังการทำงานหนัก หรือเรื่องเก่าๆของคุณนั่นเอง มาดูสุดท้ายห้าใบสุดท้ายนะคะ ห้าใบสุดท้ายคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณ judgment นะคะทำสมาธิเมื่อมีโอกาสนะคะ หลายคนคุณจะเห็นสัญญาสัญลักษณ์ รูปเลขาคณิตหรือรูปเมอร์กาบ้าอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อทาง จิตวิญญาณนะคะ ประตูแห่งอีกมิติหนึ่ง หลายคนก็กำลังเรียนรู้ หรือบางคนยกระดับนะคะ ทางจิตใจของคุณแบบอยากเรียนรู้แบบมิติที่สี่มิติที่ห้าอะไรอย่างเงี้ย หลายคนมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสที่ดี ได้นะคะ โดยเฉพาะทางการเงิน เนาะ ต้องจัดการกับความเครียดในเรื่องของ negative นะคะ บางคนถ้าเป็นเงินช่วยเหลือน่าจะมาจากคนรัก ให้ความช่วยเหลือหรือมีโอกาสทางที่สองงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยมาก็ได้ โอ้ทำไมเริ่มมาดีขึ้นช่วงปลายๆนะคุณ เงินจะดีขึ้นช่วงปลายๆสัปดาห์ นะคะ เลิศมากๆ เงินกับความรักดีขึ้นช่วงปลายๆอ่ะนะ เอาเป็นช่วงเวลาที่ หลายคนอาจจะ จัดการกับความคิดของตัวเอง นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ